กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนัทพาร์ทพาวเวอร์นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ROBLOX กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้เรามาอยู่ใน map Squid Game ปลาหมึก แต่มีแต่ NPC เท่านั้นนะครับ เราจะมาอยู่กับผู้เล่น 700 คนนั่นเองนะครับ และวันนี้วันตรุษจีน สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ ทุกคนใครกดไลค์นะครับ วันนี้ทุกคนจะโชคดีนะครับผมเอ้าเริ่มได้ครับผม เริ่มได้นะครับ ผมก็คือผู้เล่น 001 ก็คือเจ้าของเกมนี้นั่นเองนะครับ มา ทุกคนได้เวลานอนแล้ว นี่คือเวลานอนไปขึ้นเตียงไปเลยนะครับ อ๋อแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย ติดบั๊กอ่ะเนี่ย เอ้ยทำไมเน็ตกากจังอ๋อออกมาแล้วนะครับ ก็มาโหวตกันดีกว่า ข้าว A ข้าว O ทุกคน ฉันคือหัวหน้าของเกมนี้ และทุกคนจะต้องฟังคำสั่งฉัน ทุกคนเป็น001หมดเลยนะครับ เกมแรกนะครับ ชื่อว่าเกม A E I O U หนูน้อยจะนับ1ถึง3เอ้ยไม่ใช่ หนูน้อยจะนับ A E I O U แล้วทุกคนต้องเดินไป ถ้าทุกคนไม่เชื่อผม ทุกคนจะตาย ทุกคนจะต้องเชื่อผม เข้าใจบ้านผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน Green Light O P มา ทุกคนนิ่งไว้ ใครขยับต้องตาย ใครขยับต้องตาย เฮ้ย ชีวิตใหม่ก็ต้องเสียโบบักนั่นไงว่า มันดันเราด้วย โอ้โห เกมนี้นะครับ สมจริงนะฮะ รอบนี้มีการดันกันด้วยนะครับ เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่นะครับ กวนตีนกันนะเนี่ย จะบอกไว้ให้เลย ล็อบบี้ของซีซั่น2นะครับ ไป เอาใหม่นะครับ ผมจะต้องอยู่ด้านหลังไว้นะฮะ ไม่งั้นจะโดนคนดันนะครับ เป็นการปั่นประสาทชั้นดีเลยนะฮะ เกมนี้นะครับ มีเหลี่ยมเยอะมากนะครับ นี่เรารอผู้เล่นเล่นหลายคนมากนะครับ มีทั้งอีกล้วยแล้วก็มาเริ่มนะฮะกำลังโหลดนะครับ ปล่อยเป็นผู้เล่นครับจริงๆมีหลายตัวเลือกด้วยนะมีเป็นทานอสด้วยนะครับทานอส ทอ ไอคอมอันนี้ไอหน้าคอมเฮ้ยเกมนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาให้ใส่หน้ากากคอมนะนายไปถอดหน้ากากสปอยอุ้ยรู้เรื่องบ้างกับเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย ทำไมฉัน001ฉันจะทำอะไรก็ได้ ไปครับเกมอะไรจะเริ่มครับ นี่ทำอะไรกันนะเพื่อนเต้นเหรอ พวกนี้นะครับกำลังเต้นนะฮะฉันก็เต้นด้วยนะครับ ธานอสสวัสดีเพื่อนธานอสนายมันธานอสใช่ไหม ใช่ ธานอส230โอเค เกมแรกนะครับมาแล้ว ดูซิ ตุ๊กตาโกโกวา โกพีพี่ยอมซัมนีตา เฮ้ย ว้าโก เฮ้ยซัมนีตา เขาบอกแล้วใช่ไหมใครขยับต้องตาย พี่ออมซัมนีตา ผู้เล่น245ผู้เล่น164ผู้เล่น249ถูกกำจัด ทุกคนนิ่งไว้เชื่อผมผมเคยเล่นเกมบอร์นี่มาก่อนใครขยับมันต้องตายมันจะเอาชีวิตเราไป เฮ้ยไอ้นี่มายืนทำไมอย่างเงี้ย มันหันมามองอย่างชั่วเลย ซัมนีตา เดี๋ยวก่อนทำไมหนูน้อยโกโกว่าไม่มีหน้าตา หันมามองทำไมเพื่อนไอ้หน้าเขียว ว่าโกพีพี่ยอมซึมนีตา ดูหน้าดิ หนูโกโกว่าอะไรหน้า ชนะแล้ว แต่เรายังไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยเนาะช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนได้ปะ อ้าวไม่ได้เด้งกลับ เรามาแอบดูใต้กระโปรงหนูน้อยโกโกว่ากันดีกว่านี่ เอ้ยไอ้นี่โรคจิตต้องโดนกำจัดนี่ครับ ลิงต้นไม้ก็เป็นลิงจ่อเลยนะครับ ขึ้นต้นไม้ มากี่นาทีอ่ะเอาผมดูนะ โอเคใครยังไม่เข้ามาก็บ้าแล้วล่ะ ผ่านหมดแล้ว ใช่ไหมครับผู้คุมผมผ่านแล้วใช่ไหม ผู้คุมตอบผมสิ ผู้เล่นก็เราจะได้เล่นเกมถัดไป ผู้เล่นเตรียมตัว รอสักครู่นะคะตอนนี้เรากำลังจัดสนามอยู่ นี่คือเกมปัญจากกีทา6 ขา 5 คนนั่นเอง นะครับ แล้วเริ่มเลยไหม ยังไม่เริ่มนะครับจับทีมให้เลยเหรอ แล้วใครต้องเล่นอะไรก่อนนะน่าจะสีม่วงเล่นตักจีก่อนนะ เกมแรกเกมตักจี ผู้เล่นต้องโยนให้กระทบกัน ผ่านครับ เกมที่2เกมโยนหินลอยฟ้า เอ้ยเพื่อนเอาดีๆ โอเค เกมที่3เขาเรียกกันว่าเกมหมากเก็บ เก็บแล้วเพื่อนเก็บเป็นไหมเนี่ย เก็บให้หมดแล้วก็ไง เก็บแค่เนี้ยโอ้โหง่ายจังเกมต่อไปหมุนลูกข่าง หมุนแล้วเพื่อน สวยเหลือเวลาแค่40วิ ตอนนี้เราตึงเครียดมากผู้เล่นต้องเล่นให้ทันนะครับ เกมต่อไปคือเกมสุดท้ายเขาเรียกว่าเกมอะไร มันคือเกมอะไรอะครับเนี่ยขอดูดิ อ๋อดอกก็จำได้แล้วเว้ยไม่ใช่เขาเรียกดอกอะไรนะจำไม่ได้นะ เชกูเชกีใช่ป่ะ จำไม่ได้นะครับรู้อยู่ว่าคืออะไรนะถ้าผมจำชื่อไม่ได้นะครับเป็นภาษาเกาหลี แล้วก็ถึงเส้นชัยเขาแล้วเหลืออีก10วิโอ้โห ทีมเวิร์กมากแต่มันก็ง่ายๆนะฮะผ่านมาหมดทั้งทีมเลยนะครับมีคนตายเมื่อกี้ ไม่ได้ดูนะฮะดูไม่ทันนะครับ ต่อไปเกมอะไรครับ เฮ้ย ทำไมตายอ่ะเกมฆ่ากันเหรอ เกมฆ่ากันนี่เองไม่เอาไม่เอาเราจะต้องแอบอยู่ในเตียงเขาบอกว่าคนที่แอบในเตียงจะรอดนะครับ แอบอยู่ในที่มืดซุ่มไว้นะครับซุ่มไว้ ใช่ไหมเกมฆ่ากันเนอะ ผมว่าน่าจะเกมฆ่ากันนะครับ อ๋อเกมริงอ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 ริงริงอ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 ริง มันเป็นเกมจับกลุ่มม้าหมุนนั่นเอง เต้นดีกว่าครับไม่ต้องเครียดครับทุกคนผมคือทาโนด ผมคือทาโนด แกร่ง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  แกร่ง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 อ้าว อ๋อ เขาห้ามกูออกจากม้าหมุนผมก็ไปออกจากม้าหมุน มันโง่ขนาดนี้เนี่ยไหนดูดิว่าเขาเล่นกันไง12ผู้เล่นหรือน้อยกว่า เพราะว่าวันนี้ผมพลัสพาวเวอร์ลาไปเท่านี้ก่อนกดไลค์ให้ผมด้วยถ้าใครอยากดูอีกรอบเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่นะฮะวันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ โง่จริงๆเลยนะครับผม กูตายแล้วตายแล้วนะครับก็เจอกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้กดไลค์กันด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบายครับผม see you again เจอปืนนะครับ